สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาพบคุณป้านะครับเป็นคนขยันอายุมากแล้วก็จริงแต่ว่ายังเก็บของไปขายนะครับเพื่อมาเลี้ยงชีวิตของตนเองเพื่อไม่ให้ลำบากนะครับถึงแม้ว่าจะลำบากก็ไม่เหมือนกับลำบากท่านบอกว่าสวัสดีครับท่านครับเร่งตายก็ได้
ชื่อวนิดาค่ะ
นำคุณ
ชูสุวรรณ
ชูสุวรรณ
อยู่ใต้ม่วง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
อ่าเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าพูดกลางก็ได้เจ็ดสิบห้าแข็งแรงดีแต่ว่าจะมีโรคด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ท้อเนาะ
ค่ะไม่ท้อ
มีโรคหลายโรคโรคอะไรบ้างอ่ะ
หอบไตรอยด์ลูกกระเพาะเจ็ก
โอ้โหแล้วเวลาหอบทำยังไงเวลา
ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยหอบเท่าไหร่แล้ว
ขี่รถ โอ้หายแล้วเนาะ
จ้ะ
ดีขึ้นดีขึ้นอย่างนั้นโอเคออกรถไปได้เลยครับ ขอบคุณคุณป้ามากนะครับดูครับขยันมากเก็บทุกวันเลยออกจากบ้านเวลาเท่าไหร่ครับ
บอกไม่ถูก <laughs> จ้ะ
ไม่ถูกว่าแล้วแต่สะดวกเลยแต่สะดวกถ้าฝนฟ้าตกก็หยุด
จ้ะ
อันนี้จะเก็บไปไว้ที่บ้านก่อนนะครับค่อยออกขาย ในวันรุ่งขึ้นหรือวันต่อไปนะครับท่านครับ เห็นไหมครับ ผมคิดว่าท่านพกได้อย่างไรเยอะแยะอย่างนี้ท่านบอกว่าเบา มันเบานะครับ อ่า ลองขี่ไปดูดิครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ